ความรักคือปาฏิหาริย์หรือปาฏิหาริย์ต่างหากที่ทำให้เกิดความรัก และนี่ก็คือเรื่องราวของเจี๋ยหลุน เด็กหนุ่มที่เพิ่งย้ายเข้ามาเรียนที่โรงเรียนดนตรี และเขาก็ได้พบกับเสียวอี่ หญิงสาวที่ทำให้เขาตกหลุมรักตั้งแต่วันแรก แต่ว่าเธอนั้นก็มีความลับอะไรบางอย่างครับ ที่ไม่สามารถบอกใครได้ แล้วอยู่ๆวันหนึ่งเธอก็ได้หายไป เจี๋ยหลุนก็เลยต้องออกตามหา และเขาก็ได้พบกับตัวตนที่แท้จริงของเสียวอี่ สุดท้ายแล้วเรื่องราวของทั้งสองคนจะเป็นยังไงต่อ ไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับกับภาพยนตร์เรื่อง Secret รักเรากัลปาวสาน หนังได้เริ่มมาที่เจี๋ยหลุน พระเอกของเรื่องนี้นะครับ เขานั้นก็เป็นเด็กหนุ่มที่เพิ่งย้ายเข้ามาเรียนที่โรงเรียนดนตรีเก่าแก่แห่งหนึ่ง และในวันแรกที่พระเอกมาถึง มันก็ได้มีนักเรียนสาวที่ชื่อว่าซิงอี เป็นคนที่พาเขาไปเดินทัวร์โรงเรียนนะครับ แล้วก็แนะนำสถานที่ต่างๆ ให้พระเอกรู้จัก แล้วจากนั้นพระเอกก็ได้ขอเดินเล่น เพื่อจะดูตึกเรียนเพียงคนเดียวนะครับ และเขาก็ได้เข้ามาในตึกเก่า พร้อมกับได้ยินเสียงดนตรี พระเอกนั้นก็เลยไปเจอห้องห้องหนึ่งครับที่มีเปียโนหลังเก่าตั้งอยู่ และเขาก็เห็นว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังนั่งจัดหนังสือ ซึ่งเธอคนนี้ก็คือเสียวอี นางเอกของเรื่องนี้ พระเอกนั้นก็ตกใจอย่างมากครับ เพราะว่าเขานั้นก็ไม่คิดว่าจะมีคนอยู่ที่นี่ เขานั้นก็เลยถามนางเอกว่าเธอเป็นคนเล่นเปียโนที่เขาได้ยินตอนเดินเข้ามาหรือเปล่า นางเอกก็บอกนะครับว่าเธอเป็นคนเล่น พระเอกก็เลยชมไปนะครับว่าเพลงเพราะดีนะ แล้วเขาก็เดินออกจากตึกจากนั้นพระเอกก็ได้เข้าเรียนนะครับ แล้วก็เห็นว่านางเอกเป็นนักเรียนห้องเดียวกับเขา พระเอกนั้นก็เลยสงสัยว่าเธอคนนี้เป็นใครกันแน่ และเพลงที่เธอเล่นคือเพลงอะไร และเมื่อถึงตอนเลิกเรียนพระเอกก็เลยตามนางเอกไปเรื่อยๆ จนนางเอกนั้นรู้ตัวนะครับว่าพระเอกแอบตามเธอมา พระเอกก็เลยถามว่าเพลงที่เธอเล่นเมื่อเช้า ชื่อว่าเพลงอะไร นางเอกก็เลยยิ้ม แล้วก็เข้าไปกระซิบข้างหูพระเอกนะครับว่าจะบอกได้ยังไงกัน เพราะมันเป็นความลับ แล้วนางเอกก็เดินจากไป พระเอกเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งอยากรู้จัก และก็เริ่มสนใจในตัวนางเอกมากยิ่งขึ้น เขาก็เลยตะโกนถามชื่อนางเอกไปนะครับ แต่ว่าซิงอีที่อยู่ข้างหน้า เธอนั้นก็ดันคิดว่าพระเอกถามชื่อของเธอซะอย่างนั้น เธอก็เลยตอบเขาไปแทนนางเอก จากนั้นเนี่ยฝนก็ได้ตกลงมานะครับ แล้วพระเอกก็เห็นนางเอกเปียกฝน เขานั้นก็เลยตัดสินใจหยุดรอฝนเป็นเพื่อนนางเอก แล้วก็อาสาที่จะไปส่งที่บ้าน ซึ่งในระหว่างทางสองคนนั้นก็ได้พูดคุยกันนะครับ และก็ได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น จนใกล้จะถึงบ้านนางเอก นางเอกก็ให้พระเอกนั้นส่งเธอแค่ตรงนี้ แต่ว่าพระเอกก็บอกนะครับว่าเขาจะไปส่งถึงหน้าบ้าน นางเอกก็เลยบอกกับพระเอกนะครับว่าเธอไม่อยากจะให้คนที่บ้าน เห็นว่าเธอมากับผู้ชาย พระเอกก็เลยตกลงส่งเธอแค่นี้นะครับ และก็ได้ถามชื่อเธอก่อนที่จะบอกชื่อของเขาไปเหมือนกัน แล้วพระเอกก็ได้กลับบ้าน ต่อมาในวันรุ่งขึ้นพระเอกก็ยังมองหาแต่นางเอกนะครับ แต่ว่าเขากลับไม่เห็นนางเอกมาในวันนี้ แล้วจากนั้นเนี่ยพระเอกก็ได้ไปที่ห้องเปียโนเก่า แล้วก็เล่นเปียโนนะครับ ซึ่งอยู่ๆมันก็มีนักเรียนชาย2คนที่หนีอาจารย์มายังห้องนี้ พระเอกก็ช่วยโกหกอาจารย์ไปนะครับ ว่า2คนนี้ไม่อยู่ที่นี่2คนนี้ก็เลยขอบคุณพระเอกที่ได้ช่วยเหลือเขา แล้วทั้ง2คนก็แนะนำตัวเองนะครับว่าชื่ออาเป่ากับอาหลัน และพวกเขาทั้งสองคนก็อยู่ในทีมรักบี้ของโรงเรียนด้วย จากนั้นพระเอกก็ได้เจอกับนางเอกนะครับ และเขาก็ถามว่าทำไมวันนี้ไม่เห็นนางเอกเลย นางเอกก็เลยบอกไปนะครับว่าวันนี้เธอไปซ้อมเปียโนมา ซึ่งเมื่อถึงในตอนเย็นนะครับพระเอกก็ได้กลับบ้านกับนางเอก ทั้งสองคนก็เลยได้พูดคุยกัน แล้วก็ค่อยๆสนิทสนมกันมากขึ้น จากนั้นในวันต่อมามันก็มีการดวลเปียโนเกิดขึ้นนะครับระหว่างพระเอกกับนักเรียนอีกคนหนึ่งที่ได้ฉายาว่าเป็นเจ้าชายเปียโนเพราะว่าเขาสามารถเล่นเปียโนได้ทุกเพลงบนโลกนี้อย่างคล่องแคล่วพระเอกก็ได้ดวลกับนักเรียนคนนี้อย่างสูสีและสุดท้ายพระเอกก็สามารถโชว์ฝีมือการเล่นเปียโนสุดเทพทำเอานักเรียนคนอื่นก็ถึงกับอึ้งนะครับว่าพระเอกสามารถเล่นเปียโนได้เก่งขนาดนี้เลยเหรอและมันก็ทำให้เจ้าชายเปียโนเนี่ยยอมรับในตัวพระเอกซึ่งการดวลกันในครั้งนี้มันก็มีเดิมพันด้วยนะครับเป็นโน้ตเปียโนเพลงที่หายากมากๆแล้วพระเอกก็สามารถได้มาครอบครองในที่สุดจากนั้นในวันต่อมาพระเอกก็ออกมานั่งกินข้าวคนเดียวนะครับแล้วนางเอกก็มาจ้าเอกข้างหลังนางเอกนั้นก็ชมนะครับว่าเมื่อวานเขาเล่นเปียโนได้เก่งมากๆแล้วอาเปากับอาหลันที่อยู่ในสนามพวกเขาก็มาทักพระเอกแล้วก็ชวนพระเอกไปเล่นดนตรีในงานปาร์ตี้ของพวกเขาแต่ว่าอยู่ๆก็มีอาจารย์คนหนึ่งเดินเข้ามานะครับและก็ต่อว่าอาเปากับอาหลันเรื่องการแต่งตัวแถมพระเอกที่อยู่ตรงนั้นก็ยังโดนลูกหลงไปด้วยซะอย่างนั้นต่อมาพระเอกกับนางเอกก็ไปเดินเล่นแล้วก็เล่นเปียโนด้วยกันนะครับแต่ก็มีอาจารย์ได้ยินเสียงเปียโนก็เลยเข้ามาดูว่าใครเล่นแต่เมื่อเปิดประตูเข้ามากลับพบเพียงแค่พระเอกคนเดียวเท่านั้นอาจารย์ก็เลยสงสัยนะครับว่าทำไมเขาถึงได้ยินเหมือนคนเล่น2คนนะโดยแท้จริงแล้วนางเอกก็ได้เข้าไปแอบในตู้เพราะว่าถ้าเกิดอาจารย์เห็นว่าพระเอกอยู่กับนางเอกด้วยกัน2ต่อ2ก็อาจจะโดนดุได้แต่ว่าในระหว่างที่นางเอกซ่อนอยู่ในตู้เธอก็กลับทำของในตู้หล่นจนมีเสียงอาจารย์ก็เลยเปิดไปดูในตู้ครับแล้วก็เจอกับนางเอกแต่ว่าอาจารย์เนี่ยกลับไม่ได้ว่าอะไรซะอย่างนั้นพระเอกกับนางเอกก็เลยรอดจากการโดนดุในครั้งนี้จากนั้นนางเอกกับพระเอกก็กลับบ้านแล้วก็ได้เที่ยวเล่นด้วยกันนะครับและเมื่อพระเอกกลับมาที่บ้านเขาก็ได้กินข้าวกับพ่อและมันก็ทำให้เราได้รู้นะครับว่าแท้จริงแล้วพ่อของพระเอกก็คืออาจารย์ที่เข้ามาดูเขากับพวกอาเป่าที่สนามในวันนี้วันต่อมาที่โรงเรียนซิงอีก็ได้เข้ามาคุยกับพระเอกนะครับแล้วเธอก็รู้สึกชอบในตัวพระเอกก็เลยแอบมองพระเอกอยู่ตลอดเวลาที่โรงเรียนแถมในตอนจะกลับบ้านเธอก็ยังขอซ้อนรถจักรยานพระเอกกลับบ้านด้วยซึ่งตัวพระเอกนั้นก็ทำตัวไม่ถูกนะครับเพราะว่าเขาก็อยากจะกลับบ้านกับนางเอกและเมื่อซิงอีเห็นว่าพระเอกอึดอัดเธอก็เลยบอกไปนะครับว่าเธอแค่ล้อเล่นแล้วเธอก็ขอตัวกลับส่วนนางเอกที่แอบเห็นอยู่เธอก็แซวนะครับเรื่องที่ซิงอีขอพระเอกกลับบ้านด้วยแล้วต่อมาพระเอกก็ได้พานางเอกไปที่ร้านขายซีดีแห่งหนึ่งนะครับแล้วเขาก็เลือกเพลงขึ้นมาหนึ่งเพลงซึ่งมันก็เป็นเพลงที่เขาชอบที่สุดและเขาก็ได้เปิดให้นางเอกลองฟังดูนะครับและเมื่อนางเอกได้ฟังเธอก็ทำหน้าอึ้งแล้วตอนนี้บรรยากาศกับความรู้สึกดีๆที่ทั้งคู่มีให้กันมันก็ได้แผ่ออกมาทั่วนางเอกก็ได้รับรู้ถึงความรู้สึกของพระเอกและเธอเองก็มีความรู้สึกดีให้กับพระเอกเช่นเดียวกันนะครับเธอก็เลยเข้าไปหอมแก้มเขาก่อนก่อนที่เธอจะวิ่งหนีออกจากร้านซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ไปส่งนางเอกแต่ว่าครั้งนี้นางเอกกลับยอมให้เขาไปส่งถึงหน้าบ้านแล้วนางเอกก็ได้พาพระเอกขึ้นไปยังดาดฟ้าเพื่อจะดูวิวด้วยกันนะครับแต่ว่านางเอกก็รู้สึกเหนื่อยมากจากการขึ้นมาดาดฟ้าพระเอกเห็นก็เลยถามนางเอกนะครับว่าเธอเป็นอะไร นางเอกก็เลยบอกว่าเธอเป็นหอบหืดและก็ต้องพกยาเอาไว้ตลอดด้วยและเธอก็จะอาการกำเริบตอนที่เหนื่อยหรือว่าตื่นเต้นและนางเอกก็บอกกับพระเอกอีกนะครับว่าเธอไม่สามารถจูงมือใครหรือว่าจูบกับใครได้พร้อมกับทำหน้าตายิ้มใส่พระเอกซึ่งเมื่อพระเอกได้ฟังเนี่ยก็กลัวว่านางเอกจะเป็นอะไรนะครับแต่เมื่อเห็นเธอยิ้มเขาก็คิดว่านางเอกล้อเล่นนางเอกก็เลยบอกไปนะครับว่าเธอจะบอกความลับของเธอให้ซึ่งพระเอกก็คิดว่านางเอกจะบอกรักเขานั้นก็เลยตั้งใจรอนางเอกพูดแต่ว่านางเอกกลับบอกนะครับว่าเธอนับก้าวจากห้องเรียนพระเอกก็เลยเซ็งนะครับเพราะคิดว่าจะเป็นฉากโรแมนติกซะแล้วและพระเอกก็เลยบอกนางเอกไปนะครับว่าจากตรงที่เขายืนห่างจากนางเอก5ก้าวและเขาก็เดินนับก้าวเพื่อจะเข้าไปกอดนางเอกแต่ว่านางเอกนั้นก็หลบไม่ให้เขากอดนะครับแล้วจากนั้นพระเอกก็ได้มอบโน้ตเพลงที่เขาได้มาจากการดวลเปียโนในครั้งนั้นและความตั้งใจของเขาก็คือการจะเอามาให้นางเอกตั้งแต่แรกนางเอกรับมาก็ดีใจอย่างมากครับและก็บอกว่าเธอเนี่ยชอบพระเอกซึ่งเมื่อพระเอกได้ยินดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยเข้าไปจูบนางเอกท่ามกลางแสงพระอาทิตย์ยามเย็นสุดแสนจะโรแมนติกต่อมาเมื่อถึงวันปาร์ตี้ของอาเป่ากับอาหลันพระเอกก็ไปเล่นดนตรีแล้วก็พานางเอกไปด้วยนะครับทั้งสองคนก็เลยได้เที่ยวเล่นแล้วก็เต้นรำด้วยกันอย่างสนุกสนานซึ่งหลังจากนั้นพระเอกกับนางเอกก็เล่นเปียโนคู่กันอยู่ในตึกเก่าพระเอกก็ได้บอกนางเอกไปนะครับว่าตึกนี้จะถูกทุบทิ้งในวันที่จบการศึกษาปีนี้นางเอกได้ฟังเนี่ยก็รู้สึกเศร้าแล้วก็ถามพระเอกไปนะครับว่าอยากจะฝึกเพลงที่เขาได้ยินเธอเล่นในวันแรกที่เจอกันหรือเปล่าซึ่งหลังจากนั้นนางเอกก็เลยเล่นให้กับพระเอกฟังพระเอกก็ได้จดจำการเล่นของเธอเอาไว้แต่ว่านางเอกก็บอกพระเอกไปนะครับว่าห้ามเล่นเพลงนี้ในห้องเปียโนเก่าที่เขาเจอเธอครั้งแรกเพราะว่าเปียโนมันเก่าแล้วเสียงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่พระเอกก็เลยบอกไปนะครับว่าเขาจะเล่นเปียโนเพื่อนางเอกในวันที่เรียนจบการศึกษาซึ่งหลังจากนั้นพระเอกกับนางเอกก็คบกันเรื่อยมานะครับแล้ววันหนึ่งพระเอกก็ได้ส่งกระดาษโน้ตไปบอกนางเอกให้มาเจอกันที่ห้องเปียโนในเวลาทุ่มตรงแล้วพระเอกก็ไปรอนางเอกที่ห้องนั้นและเขาก็ได้ยินเสียงนางเอกเปิดประตูเข้ามาครับเขาก็เลยชี้ไปที่ปากเพื่อจะให้นางเอกเข้ามาจุ๊บเขาแต่ว่าคนที่เข้ามาจุ๊บเนี่ยกลับเป็นซิงอีซะอย่างนั้นและเมื่อพระเอกเห็นว่าไม่ใช่นางเอกเขาก็ตกใจอย่างมากและเขาก็ได้ยินคนดูแลตึกพูดนะครับว่านางเอกเนี่ยวิ่งออกไปแล้วพระเอกก็เลยออกตามหานางเอกแต่ว่าเขาก็หาไม่พบซึ่งหลังจากนั้นในวันต่อมาพระเอกก็ไปรอนางเอกที่หน้าบ้านนะครับแต่ก็ไม่เจอกับนางเอกแล้วซิงอีก็ได้เข้ามาคุยกับพระเอกที่โรงเรียนแต่ว่าเขาก็ไม่รู้จะพูดอะไรกับซิงอีก็เลยขอตัวกลับพระเอกได้ไปที่บ้านของนางเอกอีกครั้งแล้วก็พยายามกดออดเรียกจนแม่ของนางเอกออกมานะครับแล้วก็บอกว่านางเอกอาการกำเริบก็เลยต้องนอนพักซึ่งพระเอกก็คิดว่านางเอกคงจะโกรธเขามากเขาก็เลยกลับบ้านก่อนแล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ไม่ได้เจอนางเอกอีกเลยนะครับจนเวลาเนี่ยผ่านไปพระเอกก็ไปที่ห้องเปียโนเก่าและก็ได้ขอโทษซิงอีที่เขาได้จูบเธอในวันนั้นและมันก็ทำให้ซิงอีกับพระเอกเริ่มพูดคุยแล้วก็สนิทสนมกันมากขึ้นนะครับแต่ว่าในใจของพระเอกก็ยังคงคิดถึงนางเอกอยู่ตลอดจนเวลาเนี่ยมันก็ผ่านไปถึงวันจบการศึกษา พระเอกก็ได้ขึ้นไปเล่นเปียโนบนเวทีนะครับโดยที่ซิงอีก็ให้กำไลข้อมือกับเขาเพื่อเป็นกำลังใจด้วยซึ่งในระหว่างที่พระเอกกำลังเล่นเปียโนอยู่นางเอกก็ได้เข้ามาดูด้วยนะครับแล้วเธอก็ยืนดูพระเอกด้วยความเสียใจพร้อมกับร้องไห้ออกมาและเมื่อพระเอกเห็นนางเอกกำลังวิ่งออกไปจากห้องประชุมเขานั้นก็หยุดเล่นทันทีนะครับแล้วก็รีบไปตามหานางเอกนางเอกได้เข้ามากอดพระเอกเอาไว้แต่ว่าพระเอกก็ถูกเรียกตัวกลับเข้าไปยังพิธีจบการศึกษาก่อนและเมื่อจบพิธีพระเอกก็รีบวิ่งออกมาตามหานางเอกนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่เจอแล้วพระเอกก็เลยไปตามหานางเอกตามห้องต่างๆแล้วก็พบกับอาเป่ากับอาหลันพระเอกก็เลยถามถึงนางเอกอาเป่ากับอาหลันก็ถึงกับงงนะครับว่าพระเอกหมายถึงใครกันพระเอกก็เลยบอกไปว่าคนที่ไปงานปาร์ตี้กับเขาในวันก่อนซึ่งทั้งสองคนนั้นก็ยิ่งงงใหญ่เพราะว่าคืนนั้นเนี่ยพระเอกไปงานปาร์ตี้คนเดียวพระเอกได้ยินเนี่ยก็ถึงกับช็อกครับแล้วจากนั้นภาพเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็ย้อนเข้ามาในหัวของพระเอกซึ่งจากเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมานะครับมันก็ทำให้เราได้รู้ว่าจริงๆแล้วนางเอกไม่มีตัวตนอยู่และจริงๆในวันที่งานปาร์ตี้เขานั้นก็เต้นรำคนเดียวนะครับจนเพื่อนผู้หญิงนั้นก็เข้ามาแซวและในตอนที่เขาถามชื่อเธอในวันแรกมันก็ไม่มีนางเอกอยู่ครับซิงอีก็เลยคิดว่าพระเอกถามชื่อของเธอและในวันที่เขาส่งโน้ตให้กับนางเอกให้มาเจอกันที่ห้องเปียโนมันก็เป็นซิงอีที่ได้รับโน้ตนั้นไม่ใช่นางเอกพระเอกก็เลยสงสัยนะครับว่านางเอกเป็นใครกันแน่ซึ่งในระหว่างที่เขากำลังนั่งคิดอยู่ในห้องเรียนนะครับอยู่ๆตัวอักษรที่เขียนด้วยลิควิดมันก็เขียนขึ้นมาบนโต๊ะโดยมันก็คือตัวหนังสือที่นางเอกต้องการเขียนเพื่อสื่อสารกับพระเอกพระเอกเมื่อเห็นแบบนั้นเขาก็เลยรีบเอาลิควิดเขียนตอบกลับไปทันทีนะครับแล้วพระเอกก็เขียนถามไปนะครับว่านางเอกอยู่ที่ไหนนางเอกก็ตอบมานะครับว่าเธอเนี่ยรักพระเอกแล้วพระเอกรักเธอหรือเปล่าพระเอกนั้นก็เลยพยายามตอบนางเอกไปนะครับว่าเขารักเธอมากๆแต่ว่าลิควิดเนี่ยก็ดันเขียนไม่ออกเขานั้นก็เลยพยายามกดให้เป็นรูปหัวใจแทนนะครับซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็รีบไปที่บ้านนางเอกแล้วก็ตะโกนเรียกนางเอกแต่ว่าแม่ของนางเอกก็ออกมานะครับแล้วก็ให้พระเอกเข้าไปในบ้านแต่เมื่อเขาเปิดประตูเข้าไปกลับไม่พบกับนางเอกมีเพียงแค่ห้องของเธอที่ว่างเปล่าเท่านั้นและเพลงโปรดของพระเอกมันก็เปิดอยู่ตลอดเวลาแม่ของนางเอกก็เลยเล่าให้พระเอกฟังนะครับว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงโปรดของนางเอกเหมือนกันแล้วนางเอกก็ตกใจที่พระเอกเนี่ยชอบเพลงนี้เหมือนกับเธอด้วยและในตอนนี้เนี่ยห้องของเธอก็มีแต่รูปหน้าพระเอกที่นางเอกได้วาดเก็บเอาไว้และที่แปลกที่สุดก็คือมันมีรูปที่นางเอกถ่ายคู่กับพ่อของพระเอกในตอนที่พ่อของพระเอกยังหนุ่มอีกด้วยพระเอกก็เลยเริ่มสงสัยแล้วก็งงกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็เลยรีบกลับไปหาพ่อแล้วก็ถามถึงเรื่องนี้พ่อของพระเอกก็เลยเล่าให้ฟังนะครับว่าเมื่อ 20 ปีก่อนนางเอกเป็นนักเรียนดนตรีที่โรงเรียนแห่งนี้และก็เป็นนักเรียนที่สนิทกับพ่อพระเอกมากๆแล้ววันหนึ่งนางเอกก็นั่งเหม่อลอยแล้วก็ร้องไห้อยู่ที่ข้างสนามพ่อของพระเอกก็เลยเข้าไปคุยนะครับแล้วก็ถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้นนางเอกก็เลยเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังนะครับว่ามันมีอยู่วันหนึ่งนางเอกได้ไปที่ห้องเปียโนเก่าแล้วก็พบกับชีทโน้ตเพลงที่มีชื่อว่าความลับเธอได้เปิดแล้วก็ลองเล่นเปียโนตามโน้ตเพลงนั้นซึ่งมันก็กลายเป็นว่าเพลงที่เธอเล่นได้พาเธอข้ามเวลามายังอนาคต 20 ปีข้างหน้าจนได้มาพบกับพระเอกในเวลาปัจจุบันและมันก็มีเพียงพระเอกคนเดียวเท่านั้นที่มองเห็นเธอ ซึ่งนางเอกก็รู้สึกดีมากๆ แล้วก็ตกหลุมรักพระเอก แต่ว่าเธอก็รู้ว่าเวลาที่ต่างยุคกัน อาจจะทำให้เธอไม่สามารถคบกับพระเอกได้ เธอก็เลยรู้สึกเสียใจมากๆ โดยเมื่อพ่อของพระเอกได้ฟังจบเนี่ยเขาก็งงนะครับว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แต่ว่าเขานั้นก็ให้คำปรึกษา แล้วก็ให้กำลังใจนางเอกได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นนางเอกก็เลยให้พ่อของพระเอกเก็บโน้ตเพลงความลับเอาไว้ เพื่อที่เธอจะได้ไม่ข้ามเวลาไปหาพระเอกอีก ซึ่งหลังจากนั้นพ่อของพระเอกก็เป็นห่วง และก็คิดว่านางเอกคงจะมีปัญหาทางจิตใจ ก็เลยปรึกษากับแม่ของนางเอก และก็บอกจะช่วยดูแลเธอให้ แต่ว่าเรื่องนี้มันก็กลับมีนักเรียนคนอื่นได้ยินนะครับ ก็เลยเอามาล้อนางเอกว่านางเอกนั้นเป็นบ้า มันก็เลยทำให้นางเอกนั้นเสียใจอย่างมาก ที่คนอื่นนั้นมองเธอว่าเป็นบ้า แล้วก็เพ้อเจ้อนะครับ นางเอกก็เลยเอาแต่เก็บตัวอยู่ในบ้าน และก็ไม่ไปเรียนอีกเลยตั้งแต่นั้น จนเมื่อถึงวันจบการศึกษา พ่อของพระเอกก็เป็นห่วงนางเอกครับ ก็เลยชวนนางเอกให้มาร่วมพิธีด้วย แต่เมื่อไปถึงนางเอกก็ไม่ได้รับความสนใจจากคนอื่น และก็ถูกมองว่าไม่มีตัวตนเหมือนเดิมนะครับ นางเอกก็เลยเสียใจมากขึ้นกว่าเดิมไปอีก แต่ว่าเธอก็นึกขึ้นมาได้นะครับ ว่าพระเอกเคยบอกกับเธอเอาไว้ ว่าเขาจะเล่นเปียโนให้กับเธอ ในวันที่เขาจบการศึกษา นางเอกก็เลยตัดสินใจไปที่ห้องเปียโนเก่า แล้วเธอก็เล่นเพลงเพลงนั้นนะครับ เพื่อจะย้อนเวลาไปหาพระเอกเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งเมื่อพระเอกได้ฟังเรื่องราวจบเนี่ยเขาก็รีบไปที่ห้องเปียโนเก่าทันทีนะครับ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยก็กำลังทุบตึกทิ้ง พระเอกก็เลยแอบเข้าไปในตึก และเขาก็ได้เข้าไปเล่นเปียโนเพลงความลับที่เป็นเปียโนเก่า เพื่อจะย้อนเวลาไปหานางเอกท่ามกลางตึกที่กำลังโดนทุบ แล้วในที่สุดพระเอกก็เล่นโน้ตตัวสุดท้าย และทำให้เขาสามารถย้อนเวลากลับไปเจอนางเอก เมื่อครั้งในอดีตได้ และเมื่อทั้งคู่ได้กลับมาเจอกันก็ต่างดีใจอย่างมากครับ และพระเอกก็ได้ตัดสินใจที่จะอยู่ในช่วงเวลาของอดีตนี้ เพื่อที่เขาจะได้อยู่กับนางเอกตลอดไป แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ผมเชื่อเลยนะครับว่าระยะทางเนี่ยไม่เป็นอุปสรรคหากว่ามีความรักที่มั่นคง เหมือนกับพระเอกที่มีต่อนางเอกในเรื่องนี้ เพื่อนๆคิดเหมือนกันหรือเปล่าครับคอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกดติดตาม กดแชร์ และขอหัวใจคนละหนึ่งดวง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ